สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาชวนคุยวิเคราะห์นะครับอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ติดตามดูนะครับหลังจากที่อิหร่านนะครับได้โจมตีนะใส่อิสราเอลโดยตรงนะครับจากแผ่นดินอิหร่านก็ดูว่าทางอิสราเอลนะจะโต้ตอบกับอิหร่านหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวดูท่าทีรัสเซียและจีนนะครับบอกอย่างนี้นะครับว่ารัสเซียและจีนเนี่ยนะหนุนอิหร่านปกป้องตนเองเตือนอิสราเอลนะครับอย่ายั่วยุอีกนะจะเจอแบบตัวอย่างนะครับเป็นอย่างไร ภายหลังการโจมตีของอิหร่านนะครับต่อแผ่นดินของอิสราเอลนะการตบหน้ากลับอย่างแรงต่ออิสราเอลโดยอิหร่านหากอิสราเอลจะโต้กลับเอาคืนนะไปที่บรรดาตัวแทนอิหร่านก็ดีหรือว่าบรรดาสถานทูตของอิหร่านในต่างแดนก็ดีเนี่ยเห็นว่านะครับมันไม่สมศักดิ์ศรีนะครับการโจมตีเอาคืนที่สมศักดิ์ศรีจริงๆเนี่ยมีเพียงการเอาคืนในแผ่นดินอิหร่านเท่านั้น แต่ดูเหมือนนะครับรัสเซียและจีนเนี่ยจะหนุนหลังอิหร่านในการปกป้องตนเองจากการถูกโจมตีสถานทูตแล้วก็สถานกงสุลของตนเองในซีเรียนะฮะและได้ออกแถลงการณ์ที่จะไม่ประณามนะครับแล้วก็ยอมรับการโต้ตอบเอาคืนของอิหร่าน นะครับว่าเป็นการป้องกันตัวเองนะโดยการ ส่งบรรดาโดรนและขีปนาวุธต่างๆโจมตีแผ่นดินอิสราเอลเนี่ย นะทางจีนและรัสเซียบอกว่าเป็นการป้องกันตนเองเท่านั้นนะครับของอิหร่านนะครับไม่ได้มีความมุ่งหมายจะขยายตัวบานปลายความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ทางรัสเซียนะครับนะได้ ขอร้องให้ทั้งสองฝ่ายนะมีความระงับยับยั้งชั่งใจอย่างที่สุดนะครับที่จะไม่โจมตีโต้กลับไปกันมาจนสถานการณ์ขยายตัวบานปลายมันจะกลายเป็นหายนะไปนะฮะพินาศกันหมดเลย นะก็ได้บอกนะเตือนอิสราเอลให้ยุติการใช้กำลังยั่วยุแล้วก็อิหร่านนะครับให้ยุติความเป็นศัตรูนะปฏิปักษ์ต่อกัน ดังนั้นนะครับหากอิสราเอลตัดสินใจล้างแค้นเอาคืนอิหร่านโดยการโจมตีตรงนะครับต่อแผ่นดินอิหร่านเชื่อว่านะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยรัสเซียจะเข้าช่วยเหลือ นะก็อาจจะเป็นนะการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์นะเพื่อป้องกันตนเองอย่างเช่นพวกเครื่องบินรบนะเครื่องบินไอพ่นต่างๆแล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พอสมน้ำสมเนื้อกับอิสราเอลมากขึ้นกว่าในขณะนี้นะครับอย่างเช่นพวกซูยี่สิบสี่ซูยี่สิบห้าซูยี่สิบเจ็ดซูสามสิบห้า เอส สี่ร้อยเป็นต้นนะเพื่อให้อิหร่านปกป้องตนเอง แล้วก็อาจจะได้ลองของนะครับนะกับเครื่องบินรบนะสหรัฐนะครับพวกตระกูล F ทั้งหลายไปในตัวด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับอิหร่านเนี่ยก็เป็นภาคี นะส่วนในองค์การ เอส ซี โอ นะครับนะเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization ด้วยนะซึ่งมีรัสเซียและจีนเนี่ย นะครับก็เป็นสมาชิกอยู่แปลว่าถ้าอิหร่านถูกโจมตีเนี่ย รัสเซียกับจีนอาจจะไม่อยู่เฉยนะครับ นะรัสเซียอาจจะนะติดอาวุธนะเพิ่มขึ้นนะให้กับ อิหร่านนะติดระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำหน้าทันสมัย เครื่องบินรบนะที่ล้ำหน้าทันสมัยให้อิหร่านก็เป็นไปได้นะครับเพราะข่าวก็ออกมาเช่นนั้นนะครับว่าทั้งสองฝ่ายมีการเชื่อมความสัมพันธ์นะทางด้าน การทหารกลาโหมเนี่ยอย่างเหนียวแน่นนะครับเพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับอิสราเอลเพราะว่ารัสเซียร้องขอไปแล้วนั่นเองนะครับไว้หยุดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ